สวัสดีค่ะ มิลินอีกเช่นเคยกับ Vlog as นางงามนะคะ วันนี้ค่ะหลังจากที่เรียนแต่งหน้าไปแล้ว ไป fitting ชุดสวยๆก็แล้ว เราก็เลยจะต้องมาเรียนในเรื่องของการโพสท่าและการเดินบนส้นสูงค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เดินยังไม่ค่อยแข็งแรงนัก ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะปังหรือว่าพัง <laughs> แต่บอกเลยว่าต้องปังแน่นอน ต้องปังมีแต่ต้องปังเท่านั้น มันจะปังขึ้นแน่นอนค่ะ <laughs> รับประกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการโพสท่าและการเดิน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของวันนี้กันเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราไปเรียนเดินกับสถาบันชับชาร์ปของครูตุ้ยครูปามาเมื่อเช้านะคะ ตอนบ่ายเนี่ยก็จะมาเรียนเรื่องของการโพสท่ากับมิสแกรนด์จังหวัดชัยนาทเลยทีเดียว ชื่อว่าเจนเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศการสอนเนี่ยจะเป็นยังไงกัน ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ฮ
เย
สวัส้ดีค่ะ เจอกันครั้งแรก
ใช่นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของเราสองคนเลยมิสแกรนด์ชัยนาทค่ะ
ใช่ครั้งแรก 2020 นะคะ ไม่แน่ใจว่ายังมีคนจำได้หรือเปล่า
จำได้แน่นอนสวยขนาดนี้นี่แค่ขนาดปิดหน้ากากนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะแต่
ไม่ได้แล้ว
นี่ก็สนเราเป็นเพื่อนกัน
เราเป็นเพื่อนกันเราเท่าๆกันเลย
อายุเท่ากันนะคะใช่ แต่ว่าวันนี้ก็คือจะไปลง Miss Universe
ใช่ค่ะก็เลยได้มิสแกรนด์มาช่วยสอนแบบว่าการโพสท่าทางแล้วก็การเดินเพิ่มเติมให้สุดยอดมาก
นะคะ โอ้ ก็จะพัฒนาไปด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ค่ะ แล้วก็มีร้านเขาเอาข้างหลังกว้างไม่ได้ให้มันไม่สลายลง
ก็เรียนจบกันไปแล้วค่ะกับคลาสวันนี้กับครูพี่เจน <laughs> บอกเลยได้ว่าโพสได้ดีขึ้นเยอะแล้วก็เดินได้มั่นใจขึ้นมากๆต้องขอบคุณ
ใช่ค่ะแต่ก็ ฝึกอุ้ยขอบคุณค่ะจริงๆก็คืออยู่ที่เรานะคะก็ไม่ว่าใครก็ตามเจนอยากฝากไว้ว่า คือมันถ้ามันจะดีได้จะเก่งได้อะต่อให้มีครูที่ดีแค่ไหนก็ตามอะถ้าสุดท้ายแล้วเราไม่ฝึกทุกวันเราไม่พัฒนาไม่ปรับปรุงไม่ยอมรับกับคนอื่นยังไงต่อให้คุณจ้างครูมาเป็นแสนเป็นล้านคุณก็ไม่เก่งคนจะเก่งได้ต้องฝึกทุกวันแล้วก็พยายามยอมรับเข้าใจตัวเองแล้วก็ปรับ นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็หวังว่าจะดีขึ้น
<laughs> น้อมนำคำสอนค่ะ
เยอะๆแล้วก็เชื่อว่าทำได้แหละคือยังไงความฝันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ
<laughs> พลังใจเต็มเปี่ยมแบบนี้เดี๋ยวคืนนี้ซ้อมเดินในฝันก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเดินใหม่ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
อืม ได้ค่ะสู้ๆนะคะ